ครับผมสวัสดีครับผมครับมาวันนี้ครับมารีวิวแล้วสำหรับตัวนี้ครับหลายคนที่เรียกร้องมานานครับตัวนี้ผมไม่ค่อยรีวิวครับโอ้โหแต่ยอดขายดีมากราคาสูงพอสมควรครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าไปดีขนาดนี้ครับที่ขายดีเพราะอะไรครับ1ครับเป็น10นิ้วแล้วก็เป็นระบบ 2 in 1ครับแล้วก็ความดังที่ได้ความดังมหาศาลมากสำหรับตัวนี้ครับผมครับตัวนี้ราคา 18,900 บาทส่งฟรีถึงบ้านครับผมการดีไซน์เขาถือว่าเป็นขั้นตอนที่ยากพอสมควรที่เราออกแบบไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัวนี้ครับเราออกแบบสไตล์แบบ ตูดรถแห่ครับให้ลูกค้าครับผมครับพร้อมด้วยความโหดครับด้านล่างเห็นไหมครับในการทำก็มีความยุ่งยากมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านเพจโลโก้ครับก็เป็นโลโก้เอกซาวครับผมครับหรือว่าเป็นทางด้านแสงสีก็ยังมีในตู้นี้ครับเห็นไหมครับมีไฟครับสองข้างนะครับโอ้โหถือว่าเป็นการออกแบบที่ตอบโจทย์หลายอย่างสำหรับตัวนี้ต้องการความสวยความแรงแนะนำเลยตัวนี้ครับผมครับในตู้มีอะไรบ้างในตู้10นิ้วโอ้โหครับเบสนี่ไม่ต้องห่วงครับหลังคาสุเทียนบทสำหรับตรงนี้ครับพร้อมด้วยเสียงกลางอีก4ดอกแหลมอีก2ดอกโอ้โหตัวนี้ถือว่าคุ้มและตอบโจทย์มากครับผมแล้วก็จุดเด่นของตู้นี้คืออะไรครับผม1ครับในตู้มีแบตเตอรี่ด้วย1ชุดเราสามารถเปิดอย่างนี้เปิดไม่ต้องเสียบไฟก็ได้ครับผมครับ2ครับสามารถเสียบไฟฟ้า210แล้วก็เปิดได้เลยครับผมครับทำไมต้องมีไฟฟ้าครับผมต้องการให้ลูกค้าฟังแบบต่อเนื่องครับเพราะว่า1รุ่นที่เราทำไปเป็น10นิ้วดอกเดียวเป็นระบบแบตเตอรี่เวลาเปิดแรงๆแบตชอบหมดแต่ตัวนี้เราพัฒนาเป็น 2 in 1ครับสามารถเสียบไฟ220ได้เลยครับผมครับหลังตู้มีพัดลมดูดอากาศด้วยครับผมโอ้โหครับเราออกแบบเพื่อให้ใช้งานแบบยาวๆครับทำไมถึงมีพัดลมดูดอากาศครับในตู้เรามี power ขับซับโดยเฉพาะครับผมครับสำหรับ power รถยนต์ในตู้1เครื่องแล้วก็ในตู้อีกยังมี switching อีกเห็นไหมครับโอ้โหมีอุปกรณ์หลายอย่างมากสำหรับตัวนี้ครับทำให้ราคามันสูงขึ้นแล้วก็ได้เสียงที่มาตรฐานมากขึ้นสำหรับตัวนี้ครับผมครับมาครับทีนี้ผมจะพามาฟังความแรงของเบสว่าโอ้โหมันสะใจขนาดไหน10นิ้ว2ดอก power รถยนต์1แท่นข้างในครับผมครับตัวนี้เปิดเป็นระบบแบตครับถ้าเป็นระบบไฟ210แรงกว่านี้อีก1เท่าครับผมไป โอ้โหครับสังกะสีกระจายครับเบสครับแรงสั่นสะเทือนตรงนี้ถือว่าแรงมากทำไมถึงแรงครับ10นิ้วพร้อมด้วยหัวรถยนต์ครับแรงแน่นอนทีนี้ฟังครบชุดครับกลางแหลมครับผมครับ
น้ำหูเสียบเรื่องหูเสียบผลงานเพลงพิเศษผู้สาว
โอ้โหครับเปิดแบบหลังคาสะเทือนเลยก็ว่าได้ครับผมครับชุดนี้ตกแต่งสักอย่างครับใครชอบไฟแสงสีครับเอาไปตั้งในห้องนอนครับสร้างบรรยากาศได้เลยเปิดเพลงกันด้วยแสงสีครบตอบโจทย์อย่างรุ่นครับสำหรับใครที่ชอบความแรงความดุแล้วก็แบบ รุ่นพกพาแต่พกพาแบบ2คนนะครับพกพาคนเดียวไม่ไหว <laughs> เพราะว่ามันหนักครับเพราะว่าในตู้10นิ้ว2ดอกถือว่าหนักแล้วแบตเตอรี่อีก switching อีกเพาอีกครับในตู้ถือว่าหนักพอสมควรครับผมครับก็ฝากไว้รุ่นครับกับรุ่น 2 in 1 ครับราคา 18,900 บาทส่งฟรีถึงบ้านครับผมคุณครับผม